สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Toyota Vios ราคาเล้าๆนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้เขาบอกว่ารีบไปดูให้ไวนะครับ ถ้าช้าเดี๋ยวจะบอกว่าขายไปแล้วเอาคลิปมาลงทำไม เป็น 2004 นะครับ สีเทาเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าติดปกติครบครับ แอร์เย็นมาก สีภายนอกมีถลอกนิดหน่อยนะครับ ตรงข้างหน้าครับ รถใช้ 2 ระบบนะครับ น้ำมันแก๊ส ไมล์200,000 กว่า นัดดูรถได้ที่ประจวบนะครับ สนใจนัดดูรถหรือข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ ลองดูครับภายในเบาะหนังครับผม เล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อนัดกันเข้าไปได้นะครับผม ทางที่ดีอยากจะให้ไปดูที่หน้ารถก่อนนะครับ ไม่แนะนำให้มัดจำไม่ให้แนะนำให้จองกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ